โอเค อันนี้วันนี้จะมาทดสอบภาษาอังกฤษกันนะ มันจะเป็นการปรับฐานเงินเดือนนะทุกคนนะ พร้อมนะ อ่า เดี๋ยวพี่เวียแล้วกัน
ได้ครับ
เราจะเริ่มที่หมวดสัตว์กันดีกว่านะ พี่เวียพร้อมนะ
พร้อมครับ
อย่างหมาเนี่ย
Dog.
อุ้
อุ้
ย
ยเก่งมาก
สำเนียงดี เอ้ย งู
Snake.
โอ้โห
โอ้โห ต่อไปบอส พร้อมนะ กระสู้ เนี่ยมึงไม่ตั้งใจทำงาน
อะไรอ่ะ
มึงไม่ตั้งใจทำงานนะไป
จริง
นกได้แล้วทองดำ
โอ้
เนี่ยไม่ได้พี่เวียแบบ อันนี้คือไม่ได้จริงๆนะไม่ได้ไม่ได้
อันอันอันไม่ได้ครับ
อาจจะยากไปแบบบาสหรือเปล่าเออ
อาจจะยากไปอาจจะยากไป
เออ
อ่ะหมดผลไม้ดีกว่า
มา
พี่เวียพร้อมนะคะ
พร้อมครับ
พร้อมนะคุณสุดหล่อพี่เอ้ย
อืม
กล้วย
Banana.
โอ้โห
โอ้โห
เก่งมากต่อไปอันนึงอันนี้อาจจะแบบว่าง่ายไปหรือเปล่า
สุดยอด อืม
ส้ม
Orange.
โอ้โห
บราโวเก่งมากต่อไปบอส
เก่งมากอ่ะ
พร้อมนะ พร้อมไหม
เออ
เออตอบสิเออ อินทผลัม เนี่ย
ดูดิ
ไม่ตั้งใจเรียนตอนเด็กไม่ตั้งใจ
อะไร
ไม่ตั้งใจเรียนถูกไหมพี่เวียต้องสั่งสอนแล้วนะ
เรียน
ตะขบ
โอ้
เนี่ยมันกินทุกวันทำไมมันถึงไม่รู้วะ
ทำไมไม่รู้อ่ะ
ยากอะไปเอาอันนี้ดีกว่าอาจจะยากไป
เนี่ยเนี่ย อ่ะ อืม
เราทำกับชุดทำงานเนาะพวกอาชีพต่างๆเนี่ยเราครอบคลุมเยอะ
อ่าใช่ใช่
เออพี่เวียพร้อมนะคะ
อืม พร้อมครับ
สุดหล่อพร้อมนะต่อไปนะ ช่าง
Engineer.
เฮ้
โอ้โห
ยเก่งจังวะ
เก่งมาก
ตำรวจอะ
Police.
อื
โอ้โห
อ บอสต่อไปนี่คือโอกาสสุดท้ายของแกแล้วนะ
เออ
ตำรวจนอกเครื่องแบบ เนี่ย ไม่รู้ไม่ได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 ้
ไม่รู้อะไรเลยอ่ะ
อีกสุดท้ายแล้วนะ เจ้าที่อุทยานพิทักษ์สัตว์ป่าคุ้มครอง
โอ้โห
เนี่ย มันไม่คิดจะพยายาม
จริงดูดิ
เออ
อะไร
อ่าครั้งสุดท้ายแล้ว ต่อไปจะขอประกาศเงินเดือนนะ พี่เวีย
อืม
ครับ
รับเงินเดือนเพิ่มไปเลยสี่หมื่นบาท
ขอบคุณครับ
เก่ง เก่งมากสุดหล่อของพี่ ส่วนบอส หักเงินเดือนแปดพันบาท จบ
โอ้
Kincana, kincana, teng neng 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 neng. Ku menahan rasa sakit, rasa sakit. Angin tuh.